สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสังคมเกษตรเงินล้านนะคะ วันนี้พามาชมไร่ข้าวโพดนะคะ ที่ปีนี้เนี่ยโดนแล้งมากๆแต่ยังงามอยู่เลย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เกษตรกรนะคะ ว่ามีเคล็ดลับอะไรยังไงทำไมข้าวโพดถึงยังสวยยังงามอยู่แบบนี้ถึงแม้จะโดนแล้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ชื่อนงรักพวงทองค่ะ ตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
อืมข้าวโพดข้างหลังนี่กี่ไร่คะ
สิบแปดไร่ค่ะ
สิบแปดไร่พันธุ์เป็นสายพันธุ์อะไร
หกแปดหนึ่งแปดค่ะ
หกแปดหนึ่งแปดตอนนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งเดือนห้าวันค่ะ
หนึ่งเดือนกับอีกห้าวัน ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมคะ กับการที่ปลูกข้าวโพด
มันก็มีเหมือนกัน เพราะว่ามันฝนมันไม่ตก ไม่รู้จะทำยังไง
อืมคือปีนี้เนี่ยเจอปัญหาแล้งมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีเคล็ดลับยังไงกับการดูแลแปลงข้าวโพดแปลงนี้ให้ยังสวยอยู่
ก็เราก็ดูถ้าฝนไม่ตก เราก็มาดูหนอนมีเราก็ต้องฉีดพร้อมกันเลย
อืมฉีด โฟร์ทรี ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช้ ใช้โฟร์ทรีพร้อมกันเลย
อืมแล้ววิธีการผสมเนี่ยใช้ยังไงบ้าง
ก็ถ้าปกติธรรมดาก็ใช้น้ำยี่สิบลิตร โฟร์ทรีหนึ่งช้อน
อืมก็ฉีดพ่นกับไร่ข้าวโพดของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือหลายๆคนเนี่ยพี่ๆทางบ้านเนี่ยเขาชอบบอกว่าฝนไม่ตกเลยไม่ฉีดอะไรแบบเนี้ยแล้วเราทำแบบนั้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เราทำยังไงคะ
ฝนไม่ตกก็ฉีด
ฝนไม่ตกก็ยิ่งต้องฉีดนะคะ
ต้องฉีด
เพราะว่าเหมือนกับเราให้น้ำพืชด้วยค่ะมันจะทำให้พืชแข็งแรงแล้วก็ไม่ตายพี่ๆหลายคนเนี่ยกังวลว่าแบบก็ฝนมันไม่มาก็เลยไม่ฉีดไม่อะไรอย่างนี้แต่ว่าพี่น้องรักคือไม่ใช่ไหมคะ
ฉีดตลอดเวลาเลยเจ็ดเจ็ดวันฉีด
ฉีดตลอดเวลา
สิบวันฉีด พร้อมไปกับดูหนอน หนอนกินเราก็ต้องฉีดใส่ไปพร้อมกันค่ะ
อืมอันนี้ก็คือแบบดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะประคบประหงมอย่างดีก็เลยออกมาแบบสวยงามแบบนี้เลย
สวยค่ะ สวยทุกแปลงค่ะ สามสิบไร่สวยหมดค่ะ
นี่ <laughs> รวมถึงเจ้าของแปลงด้วย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางใบเรามาใช้โฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่
นอนนอน นอนลงแล้วกำลังจะตายแล้ว
เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที
ตายแล้ว
บ้านพี่ก็ฉีดกันแล้วอยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ต้อง
แล้วอยากฝากอะไรถึงพี่น้องทางบ้านบ้างไหมคะที่ยังไม่ได้เปิดใจใช้ โฟร์ทรี เนี่ยนะคะ
ก็ฝากเกษตรกรถ้าว่าฝนแล้งเราฉีด มันก็จะได้มีผลอย่างกับที่ไร่เราดูเป็นตัวอย่าง
อืม
มันทนแล้งได้ค่ะ สู้แล้งได้ค่ะ ฝนไม่ตกเหมือนกันทุกที่ทุกแปลงค่ะตำบลป่าอ้อ
ใช่ แต่เราฉีดไว้มันก็จะดีกว่า
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชต่างๆปลูกข้าวโพดอะไรอย่างนี้ได้เปิดใจลองใช้ดูนะคะ ปีนี้ก็แล้งมากๆเลย แต่ก็ ไร่ข้างหลังของเรานี้นะคะ ก็คือยังสวยยังดูดีอยู่ ก็ดูไร่ตรงนี้เป็นตัวอย่างได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่รักมากนะคะที่มาพูดคุยมาให้คำแนะนำหรือว่ามาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับพี่ๆเกษตรกรชาวสังคมเกษตรเงินล้านของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใครที่สนใจจะสั่งซื้อ โฟร์ทรี ของเรานะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ไลน์นี้หรือว่าโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทีมงานสังคมเกษตรเงินล้านเนี่ย ยินดีต้อนรับพร้อมที่จะให้คำแนะนำกับพี่ๆเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่องทางการติดต่อของสังคมเกษตรเงินล้านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะคะ พิมพ์ค้นหาว่าสังคมเกษตรเงินล้านนะคะ แล้วก็กดติดตามมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย